สวัสดีค่ะทุกคนตอนเช้าที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยจ้าตอนเช้าๆ7 โมงค่ะ7 โมงเช้านะคะ มีลมแรงด้วยนะคะทุกคน แรงมาก สวัสดีค่ะทุกคน เลิกงานเลยนะคะ เลิกงานฝนตกเลยจ้าวันนี้ เลิกงานฝนตกนะคะ <laughs> ฝนตก ฝนตกที่ประเทศไอซ์แลนด์ บรรยากาศฝนตกจ้า ฝนตกแปรมๆนะคะ ฝนตกที่ประเทศไอซ์แลนด์ บรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนตกจ้า ไอซ์แลนด์ฝนตกนะคะ ดูเมฆครึ้มเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วฝนตกจ้า เสียงฝนตกแปะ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 